สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สภาความคิดรายการที่เปิดพื้นที่ความคิดเพื่อเนรมิตสังคมกับดิฉันกระปิปิยพงศ์ก้อนทองดีวันนี้นะคะเรามาอยู่กับกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาพยายามจะสื่อสารให้รู้ถึงประชาธิปไตย ขอเสียงตบมือต้อนรับเขาเลยดีกว่าค่ะไมดีมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่เชิญมาอยากให้ทุกคนเล่าถึง การความเป็นประชาธิปไตยนะคะที่พวกคุณทำภาพยนตร์สั้นออกมา
ครับสิ่งที่เรานำเสนอไปในหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรแปลกใหม่หรือไม่ได้เป็นอะไรที่ไกลตัวมากนักนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าประชาธิปไตยจริงๆแล้วมันคืออะไร
ค่ะ อืมค่ะ
สภาพัฒนา การเมืองเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร
อืมค่ะ
ครับผมโดยตอนแรกเราก็ได้หัวข้อโครงการนี้ครับมาจากอาจารย์ครับอาจารย์เป็นผู้รับมอบหมายให้ครับ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรกับการตอนทำงานบ้างคะ
อ๋อเยอะเยอะมาก <laughs> เยอะมากปัญหาเยอะมากครับผมคือตอนแรกเราก็ทะเลาะกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คือความคิดเห็นของเราไม่ตรงกัน
ค่ะ
ตอนนั้นแทบจะฆ่ากันเลยก็ว่าได้
โอ้
อาจารย์สวัสดีครับ
งานนอกไปถึงไหนกันแล้ว
อ๋อเนี่ยกำลังประชุมกันอยู่เลยอาจารย์
อ้าวแล้วใครเป็นหัวหน้ากลุ่มล่ะ
ต้องมีนะอาจารย์หัวหน้ากลุ่ม
ต้องมีสิทำงานกลุ่มอ่ะ
โอ้เพื่อนกันทั้งนั้นเลยอาจารย์
ไม่งั้นจะเดินงานได้ยังไงล่ะเลือกหัวหน้ากลุ่มมาเร็วๆสักคนหนึ่งเลือกมา ใครใคร เธอเป็นได้ไหมเธอเป็นได้ไหม
แม็กครับแม็กเป็นได้อาจารย์
เออ อาจารย์แม็กแม็กแม็ก
เฮ้ย นี่ไม่ถามอะไรกันเลยเหรอ
โอเคงั้นแม็กก็ต้องไปพบครูอาจารย์บ่อยๆนะ
อืมครับ
เป็นเป็นไหมฮะ
เชื่อกูดิเป็น
เอ้ยบี สคริปต์ที่กูให้มึงเขียนอะถึงไหนละ
ก็เรื่อยๆยังไปไม่ถึงไหนเลยว่ะ
เรื่อยๆเหรอ เฮ้ยมันส่งอาทิตย์ล่านะแล้วเว้ย มึงนี่มึงยังเขียนไม่เสร็จงานมึงไม่เดินนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม็ก มึงจะสั่งอะไรนักหนาวะ เพื่อนคนอื่นเขาก็เหนื่อยกันทั้งนั้นน่ะ มึงเอาแต่สั่งสั่งสั่งอย่างเงี้ย มันใช้ได้ที่ไหนวะ
พวกมึงเลือกกูเป็นหัวหน้านะเว้ย พวกกูพูดพวกมึงก็ต้องฟังดิ ไม่ถูกเหรอ
เออถูกมึงเป็นหัวหน้าพวกกูต้องฟังมึงแต่มึงอ่ะเคยฟังพวกกูบ้างไหม ความคิดมึงดีพวกกูก็ยอมรับ แต่มึงอ่ะควรฟังความคิดเห็นของพวกกูบ้าง ถ้ามึงจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะ กูว่าคงร่วมงานกันไม่ไหวหรอก
เออ ร่วมงานกันไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ งั้นพวกมึงทำเองแล้วกัน และคำว่าเพื่อนขอให้มันขาดวันนี้เลย
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะแม็ก แม่ง
กูรู้ ว่ามึงเหนื่อยมึงโมโหแต่มึงก็ไม่น่าพูดแบบนี้หรอก
ใช่คือความคิดเห็นของเราไม่ตรงกันครับ
อืมค่ะ
แล้วแบบเพื่อนๆเขาก็ว่าผมเป็นหัวหน้าที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็จะให้ทำยังไงได้คือเลือกผมมาเป็นหัวหน้าเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ตอนนั้นนะเขาบ้าอำนาจเกินไป เออาก็สั่งสั่งสั่ง ถามว่าพวกเรารับความคิดเขาได้ไหม ความคิดเขาดี ผมยอมรับ แต่ที่รับไม่ได้เลยคือ
ค่ะ
เขาไม่รับฟังความคิดคนอื่น
และตอนที่เลือกทำไมไม่ไม่คิดดีๆเหรอครับ
อืมค่ะ โอเคค่ะ
ก็แค่โยนโยนภาระหน้าที่หัวหน้ามาให้ผมแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอะไรเงี้ย
โอเค โอเคนะคะเข้าเรื่องต่อ
ผมก็แค่ทำตามทำตามหน้าที่ของผม
เข้าเรื่องต่อนะคะ เพราะว่าเวลาของเราน้อยเสียเหลือเกินนะคะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับอ๋อโอเคครับ ถึงไหนแล้วนะครับ
ถึงตอนที่คุณทะเลาะกัน
อ๋อถึงตอนที่ทะเลาะกันพอทะเลาะกันผมก็เริ่มคิดแล้วว่าเออไม่อยากทำแล้วงานเนี้ยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปแถวลาดกระบังวะ
ได้ได้ได้ว่าเบื่อสี่
ไปแถวลาดกระบัง
นี่มึงโกรธพวกกูหรือมึงเกลียดพวกกูกันแน่วะแม็ก กูเข้าใจนะเว้ยในสิ่งที่มึงทำมึงคิดอ่ะ พอๆกับที่กูเข้าใจในตัวเพื่อนของเราอ่ะ ทำไมวะเราทะเลาะกันอ่ะแต่ไม่ยอมคุยกันไม่รับฟังกันอ่ะ พวกกูผิดนะเว้ยผิดที่ไม่ออกเสียงอ่ะ ผิดที่เอออให้มึงเป็นอ่ะ โดยที่ไม่ฟังเลยว่ามึงเต็มใจหรือเปล่าอ่ะ วันนั้นที่มึงโดนเลือกอ่ะ พวกกูไม่รู้หรอกนะเว้ยว่ามึงอ่ะกดดันมากแค่ไหนอ่ะ แต่มึงก็ต้องเข้าใจนะเว้ยว่าการทำงานกลุ่มแบบเนี้ย มันก็ต้องมีการทะเลาะอ่ะการแตกแยกกันบ้างอ่ะ แต่ทำไมวะทำไมเราไม่คุยกันอ่ะไม่ปรับความเข้าใจอ่ะไม่หาทางแก้ไขหาทางออกร่วมกันอ่ะ กูทนไม่ไหวนะเว้ยกูเลยมาพูดกับพวกมึงวันเนี้ยกูอยากให้กลุ่มเราอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเว้ย
กูเข้าใจแล้ว ขอบใจมึงมากว่ะ แต่ถ้าให้กูทำงานชิ้นนี้ต่อไปอ่ะ มึงจะเอาด้วยกับกูเปล่า คือกูลำพังตัวคนเดียวคงทำอะไรไม่ไหววะ
อืม
แต่เนี่ย
เออเดี๋ยวมึงก็รู้นะ เฮ้ยพวกมึง
ก็กูดีใจจริงๆนะที่มีเพื่อนแบบมึง
อย่ามัวแต่ดีใจไปหน่อยเลยเรื่องงานอ่ะเราจะเอากันยังไง
กูรู้นะเว้ยตอนนี้ทุกคนน่ะ ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แต่ทุกคนก็มีเรื่องหลายอย่างที่อยากจะพูดอ่ะ แต่ว่างานชิ้นนี้ เราจะทำ เพื่อไม่ได้หวังว่าจะคว้ารางวัลนะเว้ย แต่ทำเพื่อคว้าโอกาส โอกาสที่จะทำให้ใครสักคนอ่ะ หันมาฟังพวกเรา เราเป็นแค่กลุ่มเล็กๆนะเว้ยในสังคมอ่ะ แต่เมื่อเราพูด ทุกคนก็ต้องฟัง
แล้วจะทำยังไงวะ
กูรู้ว่าพวกมึงมีความคิด ส่วนกูก็มีวิธีเว้ย
และสุดท้ายละครเรื่องนี้หนังสั้นเรื่องนี้ บอกอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างคะ
อืมจริงๆแล้วครับผมก็แฝงแนวคิดไว้เยอะเยอะมากเลยนะครับในในหนังเรื่องนี้ฮะ
อืม ค่ะ
แล้ว เนื่องจากที่เราแฝงแนวคิดเข้าไปแล้วเราก็ไม่อยากบอกเราอยากให้ท่านผู้ชมอะคิดเอาเอง
ค่ะ
ถ้าถ้าพวกผมบอกไปแล้ว คุณจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับผมคือผมก็บอกเล่าเล่าไปชัดเจนแล้วในหนังเรื่องนั้นถ้าครูดูตั้งแต่ต้นจนจบวินาทีสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เออสุดท้ายนะครับผมก็ ไม่อยากขอให้ทุกคนนะฮะตั้งใจดูหนังของผม
ค่ะ
โดยไม่สนใจหนังของคนอื่นเลย ผมแค่อยากให้คุณดูแล้วก็ตระหนักถึงแนวคิด แง่คิดดีๆที่ผมฝากเข้าไปในหนังเรื่องนี้
อืมค่ะ
ของพวกเรา
ค่ะ
ด้วยครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือแนวทางความคิดของ My Dream อย่างที่น้องแม็กได้บอกไว้นะคะว่า ไม่ต้องดูหนังของเขาคนเดียว ไม่ต้องดูหนังของ My Dream เรื่องเดียวแต่ให้ดูหลายๆเรื่องดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเลย ถ้าหากเราไม่ทำงานร่วมกัน พวกเราก็จะไม่รู้จักคำว่า ประชาธิปไตย